ทนายรณรงค์เผยเคยมีคนติดต่อมาให้ไปดูผลประโยชน์ การสอนธรรมของน้องคนหนึ่งเรียกได้ว่ากระแสแรงเหลือเกินกับข่าวคราวการสอนธรรมของเด็กในช่วงนี้ ซึ่งก็คงต้องติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องว่าเรื่องราวดังกล่าวจะเป็นอย่างไร สามารถพิสูจน์ความจริงต่างๆได้หรือไม่ล่าสุดทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กรณรงค์แก้วเพชร ระบุเนื้อหาว่าช่วงเมษาเคยมีคนติดต่อมาให้ผมไปดูผลประโยชน์ในลิขสิทธิ์ต่างๆเกี่ยวกับการสอนธรรมของน้องคนหนึ่ง ผมแจ้งไปว่าขอเจอก่อนตัวเป็นๆก่อนถ้าไม่มีของอะไรจริงผมไม่ทำให้นะ อยู่สุราษฎร์ก็ไปได้แล้วก็เงียบหายไป ตอนแรกไม่เก็บมาตอนนี้เก็บเงินผ่านตัวกลาง แต่ด้วยความที่อายุน้อยเราก็เลยเฉยๆเชื่อมจิตแล้วมันไปสวรรค์ได้ง่ายทั้งพระทั้งโยมไม่ต้องภาวนาแล้วหนูหนูอริยสัจสี่มีไว้ทำไม